แล้ว
จ้าครับ จ้าครับนอนยังครับ
อาจารย์ไม่พูดใช่ไหม
ฝันดีครับ ยังครับ ไทย จ้าครับ ก็พวกผมนะครับชมรมนอกหน้าต่างครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ เป็นที่ปรึกษาให้กับชมรมนะครับ มา 2-3 ปีติดแล้ว
อย่าพูดนาน
แล้วก็มี
เค็มจะหมด
อะไรหลายๆอย่างที่มอบให้กับพวกผม
ตกลาว เร็ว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 ต่อไปต่อไป มันละลายหมดแล้ว
อาจารย์อย่างหัวเราะสิครับผม ก็ ถึงอาจารย์จะอายุเยอะขึ้นแต่อาจารย์ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนนางฟ้าเลย เร็วเดี๋ยวเทียมดาว
ก็ขอให้อาจารย์นะครับมีความสุขนะครับทั้ง หน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ความรักก็เบ่งบานนะครับอีกสักคนหนึ่งนะครับ
อีกสักคนในลูกใช่ไหม
ก็ขออวยพรให้อาจารย์นะครับมีความสุขทุกๆอย่างเลยนะครับ
เข้าเพลงขึ้นแล้ว
ก็ พวกผมก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้นะครับอาจารย์ครับนอกจาก
ไม่มีจริง
มองกล้องมองกล้อง
บทเพลงซึ้งๆนะครับหนึ่งบทเพลงนะครับที่จะมอบให้อาจารย์สุดสวยนะครับ
ซึ้งเหรอ
เอาไปซึ้งๆ เอาไป
อ่ะ
เหนื่อยบ้างไหม ที่เดินมาถึงวันนี้ เหนื่อยอ่อนล้าบ้างบางทีอย่าท้อเลย คนดีขอให้ทนอย่าสับสนจนวุ่นวาย เหนื่อยก็จงพักกายเมื่อเธอพร้อมเดิ ก้าวไป ก้าวยิ่งใหม่ สาวจอมขวัญ วันและคืนผ่านไป อยู่แห่งไหน ดวงใจนั้นจงกลับมา แด่เธอผู้รอคอยใจที่หมายในใจนั้น เธอนั้นยังมีฉัน เดินก้าวไปพร้อมกัน พร้อมเธอ เธอนั้นจงเชื่อใจ ให้ฉัน จงก้าวไป อย่าได้ไว้วัน ฉันยังคงอยู่ข้างเธอ ดังดวงดาวพราวแสงดังตะวัน สิ่งที่ฝันตั้งใจจะได้มา แด่เธอผู้รอคอยใจดวงน้อยจงหันกล้า คงไม่นานหรอกนะ ฝันที่อยากได้มา ดังใจ เธอ นั้นจงเชื่อใจ ให้ฉัน จงก้าวไป อย่าได้ไว้วัน ฉันยังคงอยู่ข้างเธอ ดังดวงดาวพราวแสงดังตะวัน สิ่งที่ฝันตั้งใจจะได้มา แด่เธอผู้รอคอยใจดวงน้อยจงหันกล้า คงไม่นานหรอกนะ ฝันที่อยากได้มา ดังใจ คงไม่นานหรอกนะ ฝันที่อยากได้มา ดังใจ
เย่เป่าเป่าอาจารย์เป่า
อาจารย์เป่าเค้ก
อาจารย์เป่าเค้กครับอาจารย์เป่าเค้กครับ
เอาลงเลย
พี่ปั่นเป่าดิ
ไม่
มันไหม้แล้วน่ะ
มันไม่ขนม
อะไรนะครับ
จะให้พี่ปั่นเป่า
ปลื้มมากเลยแบบนี้ให้เซ็นยืมเงินได้เป็นแสนเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เคลียร์ใช่ไหมไม่ต้องเคลียร์ใช่ไหมครับ
ไม่เอา ถ้าปลื้มก็ต้องให้ทองคนละ1 สลึง
ยืมไม่ได้เป็นแสนนี้ไม่ต้องเคลียร์ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเคลียร์โฟกัสอะ
ยังไงล่ะ
อ่า
ก็เมื่อกี้อาจารย์ฟังเพลงอาจารย์คิดถึงบรรยากาศตอนที่เราอยู่แก้งช้างเนียมกันมากเลยอะ
ครับ
สักครั้งหนึ่งอาจารย์จะต้องไปค่ายร่วมกับพวกเราให้ได้
ครับ
เดี๋ยวถ้าน้องอันปันโตแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปค่ายร่วมกัน
ที่อาจารย์แกล้งเนาะ
ครับ
ก็ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ครับ
เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์
ครับ
แล้วก็จงเป็นบัณฑิตทุกคนอาจารย์ก็ จะอยู่เป็นอาจารย์ ที่ปรึกษาชมรมนอกหน้าต่างแบบนี้ตลอดไปวันนี้ปลื้มมากปลื้มสุด
อย่าร้องไห้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวให้อันปันโอ
อันปันร้องตาม
เออ เออ ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากัไม่มีคำอะไรจะกล่าวได้มากกว่านี้แล้ว
คร บเรีย
ค่ะ
ถ่ายผมด้วยผมอยากเข้ากล้อง
ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากแล้วกันเนาะ คร
จ้าขอบคุณ
ับผม
เค้กติดแล้วเดี๋ยวพวกผมกินเองครับ
มากทุกบาท
ครับเดี๋ยวเค้กจะจัดการให้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ลูกเต็มบ้าน
สวัสดีครับ
แค่นี้แล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม